ก็สำหรับใครที่อยากจีบพัชนันนะคะ ก็ถ้ากล้าจีบก็จีบเลย จะจีบให้ติดนะ ไม่อยากเป็นแฟนคลับ แต่อยากเป็นแฟนเธอ อนาคตหลังจากแกรจะรับมือกับสิ่ง งง ไม่อยากเป็น อ๋อ หมายถึงหลังแก๊ส สมมติถ้าจากแฟนคลับอยากจะมาเป็นแฟนหนูอะเหรอ โอ้ นี่คืออะไร นี่คือถาม ถามแบบอย่างเชิงหรือถามแบบ ไอ้นี่ อืม เอาง่ายๆ ถ้าจะ โอ้ ไม่เคยคิดคำถามนี้มาก่อนเลยค่ะทุกคน ทุกคนอยากเป็นแฟนหนูเหรอ โอ้ยอยากจะต้องผ่านอีกหลายคนนะ ลองไปดูเล่นจับมือได้แล้วก็ถ้าผ่านคนพวกนั้นได้นะคะ คนพวกนั้นที่น่ารักที่สุด <laughs> เอาง่าย ช่วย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 เป็นแบบ เป็นกำแพงให้หนูทีนะ ใครจะมาจีบหนูนะคะ <laughs> คู่แข่งเยอะแล้วเนี่ย <laughs> จริงเหรอ จะจีบหนูจริงเหรอ จีบไม่ติดนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้สู้ๆ สู้ๆแล้ว ไอ้คะไม่เคยอกหักว่าไงเน่ลองบอกดูไม่เคยอกหักสินนะ หนูเชื่อว่าคำถาม ก็จะบอกว่า ก็ไม่ใช่ไม่เคยอกหัก แต่ว่า หนูอกหักแค่ครั้งเดียวเองว่าไม่เคยอกหักเลย เพราะที่เหลือคือไปหักอกเขาตลอดนะคะ หักอกคนอื่นตลอดนะคะ ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยอกหัก จริงๆ ก็สำหรับใครที่อยากจีบพัชนันนะคะ ก็ถ้ากล้าจีบก็จีบเลย จะจีบให้ติดนะ ก็ส่งมาแบบนี้เยอะมากเลยที่หนูอ่านอ่านมา ด้านเจ็บปวดที่สุด แต่จำได้ตอนอกหักหักครั้งนั้น หัวใจชาๆ รู้สึกคุยชาๆค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ เฉยๆ ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ดีแล้ว เพราะว่า เขาควรเสียดายเราที่เขา เลือกที่จะทิ้งเรา ที่เขาไม่เลือกเราดีกว่า เพราะว่า เราก็ไปได้ดีของเขา ใน เราก็ไปได้ดีในแบบของเราอะไรเงี้ย แล้วก็จะรู้สึก หัวเราะทุกครั้งที่เขารู้ ที่เขาคบคนที่ หมั่นไส้ว่ะ เออ รู้สึกหมั่นไส้แหละตอนเนี้ย แล้วคือหนูก็คิด คือหนูไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ ถ้าหนูคิดถ้าเกิดว่าหนูอกหักในอนาคต หนูแค่รู้สึกว่า ก็แล้วไง ฉันแค่ไปเจอคนที่ดีกว่าเธอ กับ อะไรอะ รู้สึกว่า ก็เดี๋ยวจะรอดูว่าแฟนใหม่เธอเป็นยังไง ฉันก็ทำให้ตัวฉันดีกว่าแฟนใหม่ของเธอค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่รู้อะ แค่รู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะ move on เราต้องหาคนที่ดีกว่าคนเดิมอะไรเงี้ย คือของหนูจะแบบ อะไรเงี้ย ไม่รู้อะ เออ หนูเป็นประมาณเนี้ย ไม่ดีเลยนะ มัน เป็นคนมั่นใจอะ เป็นคนมั่นใจ โอ้ส่ง ส่งของขวัญมาเลยนะ อืม ขิงจัดจัด ขิงปะละ เอาเด้ กลัวจีบแล้วบินได้ เอาเซ เฉียบเฉียบไป คุณนางเอก ไม่จีบหรอกพี่เจียม <laughs> พี่เจียมกะโหลกเลย ชอบอะร้ายอะก็ไม่ได้ร้ายปะก็แค่รู้สึกว่า ก็ถ้าเธอหาได้แค่นั้น ก็ดีแล้วที่ฉัน move on จากเธอ เออร้ายว่ะเพราะฉะนั้นร้ายว่ะ โอ้นี่คือถึงถึงกับขั้นนี้คือเห็นด้วยใช่ไหมที่ส่งมาคือเห็นด้วยถูกต้อง ไม่รู้ว่าหนูอยากให้แบบมี attitude นี้เข้ามาเราต้องแบบ เราไงใครแคร์ อะไรอย่างเงี้ยเออ ทักคำแรกก็เป็นได้แค่เพื่อนไอ้ยา เฮ้ยเราต้องพยายามหน่อยสิ feeling like thank you next ไอ้ยะใช่ค่ะทุกคนค่ะ ไม่กล้าจีบแหละ เอาซิ ก็ทำมั่นใจก็จีบแล้วคิดว่าดีก็จีบอ่า พอพอข้าม topic นี้ไปค่ะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด